ขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
มาค่ะพี่น้องมาฟังผลรางวัลกัน
และหลักสิบคือ คุณจักรชัย บุญยวัฒน์ ผู้จัดการกองทุนส่งเสริมการพัฒนาตลาดทุน
มื้อนี้วันดีค่ะพี่น้องวันที่ 16 นะคะ ถือว่าเป็นวันที่ FC แฟนคลับ
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
หลายคน ผู้ใดซื้อตัวใดแน่ก็คอมเมนต์มาบอกมาจากันได้เด้อพี่น้อง
รางวัลเลขท้ายสองตัว งวดวันที่ 16 สิงหาคม 2568 เลขที่ออก 6 3 6 3 ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขท้ายสองตัว งวดวันที่ 16 สิงหาคม 2568 เลขที่ออก
63 พี่น้อง
6 3
อันนี้คือเลขท้ายสองตัว
ตัว และรางวัล
เนาะพี่น้องเนาะออก 63 เดี๋ยวแอดมินสิเข้าไปเบิ่งก่อนค่ะพี่น้องว่าเป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับอุ๋งอิ๋งหรือเปล่า แต่เหมือนตัวเลขนี้สิคุ้นแฮงค่ะพี่น้อง คันเว้าถึงเรื่อง 63 นี่แอดมินนึกถึงทันทีเลยก็คือสิเป็นป้ายทะเบียนรถตู้น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะเข้าไปหาเบิ่งนะคะว่าเกี่ยวข้องหยังกับอุ๋งอิ๋งบ่ โอ้ พี่น้อง นี่นะคะ จำได้แล้ว สำหรับคลิปนี้ สำหรับก่อนหน้านี้ค่ะพี่น้อง แอดมินก็ได้มีการนำเสนอเกี่ยวกับตัวเลขไปเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ได้มีการเว้านะคะ เกี่ยวกับทางด้านแม่น้องอุ๋งอิ๋งค่ะพี่น้อง เพิ่นได้มีการถ่ายรูปรถเก๋งคันหนึ่งออกมานะ แล้วเพิ่นก็โพสต์นะคะว่า สิเอาไปเฮ็ดหยังน้อ พะนะพี่น้องนะคะ อารมณ์ประมาณว่าอุ๋งอิ๋งน้องอยากได้รถคันนี้ค่ะพี่น้อง แล้วสำหรับในฝั่งของทางด้านแม่หน่อย แม่น้องอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะ ก็ได้มีการถ่ายในขณะที่อุ๋งอิ๋งน้องได้มีการขึ้นไปนั่งรถคันนี้ ป้ายทะเบียนรถเต็มๆเลยค่ะพี่น้อง โอ้โห แทบช็อก ขนลุกมากๆ 6304 แอดมินก็ได้มีการนำเสนอไปอยู่ก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือแบบป้ายทะเบียนรถนี่คล้ายกันกับรถตู้อุ๋งอิ๋งมากๆนะคะ เปลี่ยนแค่หนึ่งตำแหน่งก็คือเลข 0 กับเลข 1 เนาะพี่น้องเนาะ ป้ายทะเบียนรถตู้อุ๋งอิ๋งนี่สิเป็น 6314 นะคะ แต่ว่าสำหรับรถเก๋งคันนี้ที่อุ๋งอิ๋งอยากได้นี่สิเป็น 6304 ค่ะพี่น้องนะคะ เอาเป็นจั่งใดหมู่เจ้าว่า โอ้โห เรียกได้ว่าเต็มๆเลยสำหรับ 63 เนาะพี่น้องเนาะ พากันหมานกันบ่ แล้วแอดมินยังได้เห็นอีกหนึ่งโพสต์ของทางด้านแม่หน่อย แม่น้องอุ๋งอิ๋งค่ะพี่น้องนะคะ นี่ล่ะสำหรับทางด้านแม่น้องอุ๋งอิ๋ง ในมื้อวานค่ะพี่น้องนะคะ เพิ่นได้มีการโพสต์เป็นรูปธนบัตรใบร้อยนะคะ และเพิ่นก็ได้ใส่แคปชั่นไว้นะคะว่าอยู่ดีๆ ก็เอามาให้แม่ ก็คืออุ๋งอิ๋งนั่นแหละค่ะพี่น้อง อยู่ดีๆ ก็ได้มีการถือแบงค์ 100 มาให้ทางด้านแม่หน่อย เป็นจั่งใดนะคะ แอดมินก็ได้มีการนำเสนอไปแล้วล่ะในมื้อวานเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห เต็มๆ เลยเนาะพี่น้องเนาะ เต็มๆ เลยนะคะ สำหรับตัวเลขที่กำกับอยู่บนธนบัตรใบนี้ก็จะเป็น 6A 6375690 ค่ะพี่น้อง แอดมินก็บอกอยู่นะคะว่าแล้วแต่ดวงไผดวงมัน เพราะว่าบางคนนี่อาจจะไปโฟกัสสามตัวท้ายนะคะ บางคนจะไปโฟกัสสามตัวหน้า บางคนไปโฟกัสสามตัวกลางจั่งซี้แหม แนวหมู่นี้มันแล้วแต่ดวงไผดวงมันค่ะพี่น้อง แต่ว่าสำหรับ 6336 นะคะ เป็นจั่งใดก็คือแบบตรงกันกับป้ายทะเบียนรถที่น้องอุ๋งอิ๋งอยากได้เลยวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะ เอากะเชื่อว่าหลายคนก็คือสิพากันถืกนำอุ๋งอิ๋งหลายวันเถาะนะคะ กะปังๆ หมานๆ เนาะพี่น้องเนาะ ปังๆ หมานๆ นะคะ นี่แหละค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะคะ โอ้ แทบช็อกเลยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วกลับไปฟังอีกค่ะพี่น้องว่าสำหรับนะคะ ผลรางวัล
และรางวัลเลขท้ายสองตัวออกไปครบแล้ว
นะคะ
ต่อไปนะคะจะทำการออกรางวัลที่ 1จำนวนหนึ่งรางวัล
ออกอีหยังอีกเนาะพี่น้องเนาะว่างหั้นนี่
เงินรางวัลรางวัลละ 100 บาท
ว่างหั้นนี่เป็นเลขท้ายสองตัวค่ะพี่น้อง
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่ 1 มีสองรางวัล
มาฟังสำหรับรางวัลที่หนึ่งกัน
เงินรางวัลรางวัลละ 100,000 บาท พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่ 1
<coughs> โอ้ ขนลุกเลยเนาะพี่น้องเนาะ 63 เต็มๆ นะคะ นี่แหละพี่น้อง แล้วแต่ดวงอีหลีนะ แอดมินบ่ได้ซื้อนำหมู่ค่ะพี่น้อง
ขณะนี้นะคะลูกบอลหมายเลขทั้ง 6 หลัก ตกลงที่รองรับเรียบร้อยแล้วค่ะ
ขออภัยในเรื่องของเสียงจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่สำบายจักหน่อย
จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใส ไปรับลูกบอลหมายเลขจากท่านประธานกรรมการค่ะ
บ่สำบายค่ะพี่น้องไอ
ตามที่มีการเผยแพร่ในสื่อสังคมออนไลน์ผ่าน TikTok นะคะ โดยใช้ภาพของผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล แอบอ้างว่าสามารถล็อกเลข หรือมีการให้เลขเด็ด สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอชี้แจงว่า ข้อมูลดังกล่าวไม่เป็นความจริง เป็นการหลอกลวงจากมิจฉาชีพทั้งสิ้น จึงขอเตือนประชาชน อย่าหลงเชื่อเด็ดขาด ท่านอาจถูกหลอกลวงและนำข้อมูลส่วนบุคคล
คลิปนี้ก็บ่รู้ว่าสิได้ลงยามใดเนาะพี่น้องเนาะอาจจะลงหลังผลรางวัลออกพู้นล่ะ
ไปใช้ในทางที่ไม่ชอบ รวมทั้งสูญเสียทรัพย์สินเงินทองได้
นะคะ โอ้ ก็ดีใจกับคนที่ถูกนำนะคะ คนที่ถูกนี่ก็คือสิถูกหลายวันเถาะ แล้วก็พอดีเลยค่ะพี่น้อง
เมื่อได้ลูกบอลครบทั้ง 6 ลูกแล้วนะคะ ท่านประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่า
พอดีเลยนะคะสำหรับ มื้อนี้วันที่ 16 นะคะ
ซึ่งแยกไว้ต่างหาก
16 17 18 เนี่ยค่ะ ในวันที่ 18นี้มีการ
และเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ
ไลฟ์สดนะคะเป็นการไลฟ์สดของ เทิงสองวงเลยค่ะพี่น้อง เทิงวงหนึ่งแล้วก็วงสองเนาะพี่น้องเนาะ แล้วสำหรับในวันนั้นนี่ นะคะ โอ้ พอดีเลยค่ะพี่น้อง ถ้าเอฟซีแฟนคลับหลายคนพากันได้โชคในมื้อนี้ก็โอนมาลัยไปให้อุ๋งอิ๋งนำเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดที่ได้โชคจากอุ๋งอิ๋งแน่ก็สามารถคอมเมนต์มาเว้ามาจากันได้
ต่อไป
เนาะพี่น้อง
ท่านประธานกรรมการ แล้วนำลูกบอลหมายเลขที่ออกรางวัลประจำหลักหน่วยนะคะ การพัฒนาตลาดทุน จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอล ผู้แทนสื่อมวลชนค่ะ กรรมการออก และหมายเลขสุดท้าย
รอฟังกันค่ะพี่น้อง
ได้หมาย 994865 994865 ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 16 สิงหาคม 2568 เลขที่ออก 994865 โดยที่รางวัลที่ 1 นะคะ มีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่ 1 จำนวน 2 รางวัล เลขที่ถูกรางวัลคือ 994864
นั่นแหละค่ะพี่น้อง เป็นจั่งใด โอ้โห เรียกได้ว่า มีแต่ 6 ค่ะพี่น้อง ออก 63 แล้วก็ 65 แต่ว่าสำหรับ 63 หลายคนก็คือสิพากันได้โชคกันไป แต่ว่าสำหรับ 65 นี่นะคะ นี่ก็หวังว่าสิมีคนถืกอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เอากันนะคะพี่น้อง ก็ทราบผลนะคะ ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ผู้ใดที่ได้โชคแน่ก็รายงานตัวเนาะพี่น้องเนาะนะคะ รายงานตัววันเถาะนะคะ นั่นแหละค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะคะ มาเว้านัวหัวม่วนเนาะพี่น้องเนาะ มาลุ้นโชคไปพร้อมกันกับเอฟซีแฟนคลับนะคะ นี่ล่ะก็ดีใจแล้วล่ะค่ะพี่น้องนะที่ออกตัวเลขเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะ ก็หวังว่าคือสิมีคนถืกนำน้องหลายวันเถาะนะคะ สิรอเบิ่งในคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะ เอานั่นล่ะค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ